มันดินฝั่งมัน
สามสองหนึ่ง action
เจอความเหงา
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดู เครื่องพรวนดินนะครับ ที่เราได้สั่งมาจาก Lazada นะครับผม
ยังอะไรรถแล้ว
สภาพกล่องนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดู อ่าจะมีรอย ตรงนี้จะมีรอย ไม่รู้ว่ารอยอะไรเหมือนกันนะ น่าจะเป็นรอยข้างในมันกระแทก นะครับ แล้วก็ตรงนี้ โอ้โห ดูสภาพตรงนี้ครับ เปิดกันอย่างนี้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรา เป็นตรงนี้เป็นภาษาจีนด้วยนะ ความไว้วางใจนี่ก็ไม่รู้ว่าต้องพูดหรือเปล่า <laughs> นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวไปลองเปิดดูอะไรดีกว่าครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามี ว่าเราสั่งมาจากร้านไหนนะครับผม ของจริง ของจริง อ่ะ นี่นะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมี
เดือดร้อน
อ่า แน่นอนครับ ตัวนี้ครับ เป็นตัว ตัวไดย่า นะครับ ตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวต้องประกอบไปอันนี้ดีกว่า
สาธิตเลย
เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้หมุนทางไหนวะ เวลาหมุนมันต้องหมุนทางนี้ใช่ไหมตัวนี้
เดี๋ยวเราก็ทำเป็นหลักฐานดู
เรียกยากนิด
อะไรอย่างออกอย่างสามต่อ
ไม่ไม่มันตรงรูถ้ามันตรงรูมันใส่ได้
ในคลิปต่อมา
ไม่ไม่หมุน
จากไหนเราจะลอยเนาะ
คือ เห็นร้านอันนี้ถูกสุดแล้วไอ้เหี้ยร้านอื่นไม่พันกว่า
แล้วทำก็มีแกนเนี่ยหายไปถึงหรอกมันมีแกนอะไรวะ
แต่ไอ้นี่ตัวเหี้ยเนี่ย ไอ้ใบนี้ไอ้ใบนี้มันก็ไม่ใช่แล้วนี่กูสั่งร้านถูกสุดเลยเนี่ยกูแค่ลองสั่งลองใช้ดูมันจะใช้ดีเลย
ใช่ครับสั่งเขาไปกัน อืม
เห็นไหมก็ไม่ต้องถักยาวะ
อืม ไม่ต้องแกนดีเหมือนกัน ว่าถ่ายก็ดีไปเลยวะ
กูว่ามันไม่เมื่อยเข้าถักยาว ถักยาวไม่งั้นเมื่อยกว่าแต่ถ้าเกิดว่าของไม่พังอ่ะแม่งแน่นอนไอ้สัตว์แม่งไม่หมุนเลยไอ้เหี้ย ดูดิ
ถอดลูกปืนมาดิ
แม่งไม่หมุนวะ
ถามไม่จากหลังดีนี่ปกติเอาไปที่ต่อ
มันต้องปกรับอะไรดีกว่า มันไม่มีคู่มือไม่มีคู่เทียนมาให้
แล้วแบบว่าที่สั่งมาที่ เอ เอ แล้วแบบที่สั่งมาวันลักษณะที่ เอ อ่า เอาก่อนเอาก่อนดิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาไปดูกันนะ ฟังแบบเราเป็นแกขา หนึ่งอะไรวะ
ไม่มีไม่มีบุบนะครับ ความหนักก็ น่าจะเกือบถึงโลนะครับสองอันนี้
แล้วนี่กี่ร้อยวะ
นะครับ อันนี้อันนึงแล้วก็มีตัวนี่นะครับ ตัวพรวนดินนะครับ
วายมาฮัก
ตัวที่สอง
มาฮัก
แต่ก็ดูจากลักษณะแล้วดูเหมือนเหมือนเหมือนมันจะบางนะแต่ว่าเขารับประกันว่ามันเป็นเหล็กแข็งครับอ่า อันนี้นี่ราคา ก็บอกราคาก่อนนะมันราคา เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับนี่อ่ะ ครับตัวที่สามนะผม เป็นตัว หัวเกียร์ ครับ
อืมแข็งมากเลย
แข็งนะหมุนไม่ไป เพราะว่า
ห่าง
มันมันอาจจะต้องใช้ต่อกับเครื่องหรือเปล่าแต่ รู้สึกว่ามันหมุนไม่ไปนะครับหัวเกียร์
อยากเป็นต่อเด็กกูแข็งหัก
เดี๋ยวผม พาไปลองต่อกันดูนะครับว่ามันจะเป็นไงนะแล้วก็สาธิตวิธีการใช้ด้วยอ่ะก็มีอันนึงนะครับนี่ก็คือตัวนี้ ตัวสลักมันครับกับปีล็อก เดี๋ยวไปดูตอนต่อกันเลยดีกว่า อ่ะนี่นะครับตอนนี้จะพามาดูนะครับว่า ตัวนี้นะครับนี่ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับข้างในมันจะเป็นตัวลึกเข้าไป แล้วก็ เวลาที่เราสั่งมาเนี่ยหรือขอบตรงนี้ครับก็คือ ไอ้วงเนี่ยมันจะประมาณยี่สิบแปดมิลนะครับแล้วก็มีเก้าฟันตรงนี้นะเก้าฟันตรงนี้เป็นยี่สิบแปดมิลนะ นี่นะรอบนอกนะไม่ใช่รอบในนะแล้วก็ วิธีที่เราประกอบนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องคลายตัวนี้ออกมาก่อนครับไม่ให้มีอะไรขวางข้างในรูมันเห็นไหมนี่คลายน็อตตัวกลางนี่ออกมาแล้วก็ตัวข้างสองตัวนี้ คลายตัวนี้นิดนึงตัวนี้คลายเยอะหน่อยนะครับ
หมาไม่ใช่ไก่ ยิงตัวหมาใช่หมายิงตัวไก่
แล้วก็ นี่ครับ
หมายิงตัวไก่กูไปดู
ก็คือมันจะเข้าไปลึกกว่าไอหัวเครื่องตัดหญ้าอันเก่าของเราเห็นไหมครับมันจะเข้าไปลึกหัวเครื่องตัดหญ้าเราเข้าไปแค่นี้ เข้าไปแค่นี้นะครับเห็นไหม แต่ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมตัวนี้นะครับมันจะเข้าไปลึกกว่า หมุนหมุนครับลองหมุนดูครับให้มันเข้าอย่าไปต่อครับ มันจะมีล็อกของมันที่มันเข้าได้นะ อ่ะนี่เห็นไหมครับ
เจ็บมาก
มันเข้ามา เข้ามาลึกแล้วนะบางคนที่บอกว่ามันหมุนไม่ไปนะครับตรงนี้มันตรงนี้ของผมก็เป็นเหมือนกันนะครับตัวนี้หมุนไม่ได้นะครับเราใช้มือหมุนไม่ได้นะตรงใบมันเห็นไหม เพราะว่าไอตัวที่มันทดรอบมันเนี่ยคือมันทดมา มันทดมาสี่สิบต่อต่อหนึ่งนะครับก็คือมันไม่มีทางที่เราจะไปหมุนได้ถ้าเราไม่มีแรงเยอะจริงๆนะครับก็คือ มันทำมาเพื่ออย่างนี้แล้วก็ เล็งให้ตรงกับตัวแฮนด์เรานะครับ แฮนด์เราอยู่ทางไหนเราก็เล็งให้มันตรงนะครับแล้วก็ เพื่อที่เวลาเราจะได้ ไอ ไปใส่ไปปั่นดินนะมันจะพอดีกับเราแล้วก็ ตัวที่ผมจะเริ่มไขตัวแรกนะครับผมจะเริ่มไขจากตรงนี้ก่อนนะ ตรงกลาง นะครับ นี่อ่าไขไปแค่พอนี้ครับไม่ต้องเยอะแล้วก็ไขตัวนี้ครับ ไขตัวนี้ นะครับ แล้วมาไขตัวนี้ครับ แล้วก็มาไขตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ เน้นครับเน้นเน้น เน้นย้ำเอาให้แน่น ให้แน่นแค่พอมันมันสนิทนะครับแล้วก็แค่แบบเราไขได้ ไขไปให้แน่น อ่า นี่
แม่มันไม่
นี่ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะมีมันจะมีความยาวกว่าเพื่อนนะครับก็คือเราไขแค่มัน มันตึงๆก็พอเพราะว่ามันเป็นตัวบังคับไม่ให้มันเอ่อหมุนได้นะครับ ถ้าไขแรงเกินไปจนน็อตมันเนี่ยยุบลงไปลึกเห็นไหมตัวนี้มันไม่ได้ลึกถ้ามันยุบลงไปลึกอ่ะมันอาจจะทะลุไอ้แท่งนี้เราได้ครับแท่ง ตัวแกนของมันได้ ก็เดี๋ยวผมพาไปลองกันดูนะครับ อ่ะไปดูกันครับ ไปดูกันนะครับนี่คือเครื่องตัดหญ้าที่ผมใช้นี่คือเป็นเครื่องตัดหญ้า สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ สองจังหวะ ตอนนี้ไม่ได้เติมน้ำมันมาด้วยไม่รู้จะพอตัดหรือเปล่า พอเทสให้ดูหรือเปล่า ดูนะครับมีความหนักมาก น้ำมันหมด ไง โอ้โห นะครับก็คือตอนนี้เครื่องตัดหญ้าของเราน้ำมันหมดแล้ว เออ สำหรับตัวผมนะก็คิดว่าเจ้าตัวนี้นะมันเป็นตัวเขาที่เอาไว้ถากหญ้าใช่ไหม ก็คือผมก็คิดว่ามัน ผมว่าใช้ตอบถากมันน่าจะไวกว่า <laughs> เอออันนี้คือ ที่ผมคิดนะก็คือผมว่าถากหญ้าถ้าใช้จอบผมว่าไวกว่าเพราะว่ามันจะไม่พันอันนี้ด้วย อ่ะแต่ตัวนี้ครับ ถ้าสำหรับดินนิ่มๆนะครับในการที่เราจะไปทำแปลงใช่ไหมเราใช้ตัวนี้ตีพรวนละเอียดไวมากตัวนี้ ถ้าทำแปลงผักผมว่า น่าจะมีน่าจะต้องมีนะแล้วก็มีอีกหัวหนึ่งครับที่ผมยังไม่ได้เทสให้ดูเดี๋ยวผมไปเอามาเทสให้ดูมันเป็นหัวพรวนดินนะ โอ้โห คือหญ้ามันเยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปเก็บหญ้าออกก่อนแล้วก็ไปเอาหัวพรวนดินมา ใส่ให้ดีกว่า ก็สภาพหญ้ามันก็จะประมาณนี้ มันก็ มันก็ไม่ได้ถือว่ามันออกหมดนะ มันยังมีอะไรที่มันยังฝังอยู่ แล้วมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ กับเจ้าก้านแข็งนะครับ ก็คือเครื่องมัน มันเด้งครับ มันเด้งมาก สภาพดินของเราก็คือ ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะแข็งมากนะ มันน่าประมาณนี้นะ ดินมันจะออกคล้ายๆกับ เปียกหน่อย นะ แต่ดินที่ได้มาก็คือเละนะ แต่มันก็แค่ผิวหน้ามันนะครับ มันไม่ใช่ว่าเข้าลงไปลึกๆ เดี๋ยวผมไปเอาตัวพรวนดินอีกตัวหนึ่งมาให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะนะครับ นี่ก็คือต่อไปนะครับ เป็นหัว ที่พรวนดินนะครับ เราจะใช้สถานที่เดิมนะครับ ที่เราถากหญ้าเมื่อกี้นะครับ ไปดูกันนะครับ เป็นไง นะครับ ก็ สำหรับ เจ้าตัวคลิปนี้นะครับ ก็จะให้ดูนะครับว่า นี่ เจ้าตัวพรวนเมื่อกี้นี้ก็จะลงไปลึกหน่อยนะ อ่า ประมาณ ประมาณ ห้าเซนหกเซนได้ หรือบางจุดก็อาจจะถึงสิบเซนครับ คือดินที่พรวนมานี่ก็นุ่มๆอยู่แล้วแน่นอน ครับ ใช้ได้ครับ นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะฝากบอกนะครับว่า เครื่องพรวนดินที่เราซื้อมาเนี่ย ถ้า ถ้าเอาตามความเป็นจริงนะที่ผมทำนะ ผมคิดว่า ผมคิดว่ามันไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า คือมันทำให้เราเสียเวลาเยอะกว่านะ แล้วก็เสียทั้งน้ำมันด้วย แล้วก็ เผลอๆบางทีอาจจะเหนื่อยกว่าจอบด้วยนะครับ เพราะว่ามัน มันจอบมันไวมาก แล้วมันทำให้เราออกแรงด้วยนะ แล้วก็ไม่เสียน้ำมันด้วย หรือว่ามันจะเป็นเพราะดินไม่รู้ผม แต่ผมก็ว่าดินผมมันไม่ได้แข็งมากนะครับ ตรงนี้ ถ้าไปจอบฟันนี่ก็จึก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 เข้าเรียบร้อย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่า จะตัดสินใจซื้อกันหรือว่า จะ หรือว่าจะไม่ซื้อก็แล้วแต่ท่านครับ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ ก็คือ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมทำมาเพื่อให้ ดูนะครับว่าที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นยังไงนะ ดูครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ